สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ล่าสุดณวันที่ 24 กรกฎาคม 68 เนี่ยมีข่าวการปะทะกันเกิดขึ้น วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าท่าทีของไทย โดยเฉพาะการทูตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อิงจากข้อมูลที่รมวต่างประเทศเราไปชี้แจงที่นิวยอร์กตามที่ไทย PBS News เขาก็รายงานมา เป้าหมายเราก็คือจับประเด็นให้ได้ครับว่าไทยกำลังบอกอะไรกับโลก แล้วก็เตรียมตัวรับมือกับเรื่องนี้ยังไงกันอยู่ เอาล่ะครับมาเริ่มแกะรอยกันเลย คือถึงแม้ชายแดนจะดูร้อนๆนะครับ แต่เหมือนว่าการทูตที่ UN นี่ก็เดินหน้าเต็มที่เหมือนกัน รัฐมนตรีต่างประเทศเรานี่พบคนสำคัญเยอะเลยนะ ทั้งเลขา UN รมวต่างประเทศปากีสถานที่เป็นประธาน UNSC เดือนนี้พอดีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็รมวปานามาที่จะเป็นประธานเดือนหน้าอีก แล้วก็มีรมวญี่ปุ่นด้วยที่จะเป็นประธานประชุมอนุสัญญาออตตาวาปลายปีนี้
ใช่ค่ะ การเคลื่อนไหวเร็วแบบนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะคะ คือการรีบไปเจอประธาน UNSC ทั้งคนปัจจุบันคนถัดไปเลยเนี่ย มันสะท้อนว่าไทยพยายามใช้เวทีระหว่างประเทศให้เร็วที่สุด เพื่อสร้างความเข้าใจในมุมของเราก่อนเลย
ครับ
แล้วการที่ปากีสถานกับปานามาเขาเห็นด้วยกับแนวทางแก้ปัญหาแบบทวิภาคี อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ ช่วยเสริมจุดยืนของไทยไปในตัว
แล้วการคุยกับประธานประชุมอนุสัญญาออตตาวาล่ะครับ อันนี้มันมีนัยยะอะไรพิเศษไหมครับ เพราะรู้สึกจะเกี่ยวกับเรื่องกับระเบิดหรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ เกี่ยวกับระเบิดสังหารบุคคล คือในข่าวเนี่ยเขาไม่ได้ลงรายละเอียดเป๊ะๆหรอกนะคะ แต่การเลือกไปพบในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็อาจจะนะคะ อาจจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง หรือเป็นการเตรียมข้อมูลเผื่อไว้ เพราะเวลาเกิดการปะทะกันเนี่ยเรื่องประเภทอาวุธที่ใช้มันก็อาจจะถูกหยิบขึ้นมาได้เสมอ ก็เป็นการเตรียมพร้อมข้อมูลไกลๆค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้กลับมาดูที่เนื้อหาที่ไทยสื่อสารออกไปบ้างครับ จุดยืนหลักๆ ที่เราย้ำกับนานาชาติคืออะไรครับตอนนี้
หลักๆ เลยก็คือไทยเน้นว่าเราอดทนอดกลั้นมาตลอดนะ แล้วก็อยากแก้ปัญหาอย่างสันติผ่านการคุยกันสองฝ่าย คือในกรอบทวีภาคีนี่แหละ โดยเราเคารพอธิปไตย กฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็พร้อมเจรจาอย่างจริงใจตลอด
ครับ ซึ่งทางไทยมองว่าท่าทีนี้มันสวนทางกับทางกัมพูชานะครับ ที่เรามองว่าเขาจงใจยั่วยุ มีการแทรกแซงแล้วก็ละเมิดอธิปไตยเรา แล้วประเด็นเรื่องการโจมตีที่ไทยเรากล่าวหาฝั่งกัมพูชาล่ะครับ อันนี้ดูเหมือนข้อมูลจากฝั่งเราจะค่อนข้างหนักแน่นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ถือว่าร้ายแรงเลยนะคะ ตามที่ท่านรัฐมนตรีชี้แจงไปเนี่ยมีการระบุชัดว่าการโจมตีจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยมันเกิดขึ้นต่อเนื่อง และที่สำคัญคือมันพุ่งเป้ามาที่พื้นที่พลเรือนด้วย มีรายงานว่าไปโดนโรงพยาบาลทำให้มีคนเจ็บคนตาย
ครับ
ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ อันนี้คือการละเมิดหลักมนุษยธรรมสากลแบบชัดเจนมากๆ ในภาพรวมนะคะท่าทีไทยก็คือยืนยันสิทธิ์ในการปกป้องตัวเองตามกฎหมายระหว่างประเทศนั่นแหละค่ะ ท่านรัฐมนตรีก็พูดชัดนะคะว่า เราพร้อมจะพิจารณายกระดับมาตรการป้องกันตัวเอง ถ้าหากการโจมตี การละเมิดอธิปไตยมันยังไม่หยุด
ครับ
ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าความอดทนมันก็มีขีดจำกัดนะ แต่ก็ยังเปิดช่องทางไว้อยู่ถ้าอีกฝ่ายปรับท่าที
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ มีอะไรที่เป็นรูปธรรมออกมาหรือยังครับ
มีค่ะ ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเตรียมแผนอพยพคนไทยออกจากกัมพูชาแล้ว แล้วก็กำลังประสานงานกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อดูเรื่องการเพิ่มเที่ยวบินพาณิชย์พนมเปญกรุงเทพ
อ๋อครับ
เพื่อรองรับคนไทยที่อาจจะอยากกลับประเทศ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของคนไทยในกัมพูชามาก ๆ เลยไม่ได้ประมาท
ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมที่รอบด้านนะครับ ทีนี้สำหรับคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาตอนนี้ ถ้าต้องการข้อมูลหรือความช่วยเหลือ ช่องทางติดต่อสำคัญที่ประกาศออกมาก็มีสถานทูตที่พนมเปญนะครับ หมายเลขฉุกเฉิน +855 7788 114 แล้วก็มีสถานกงสุลใหญ่ที่เสียมราฐ หมายเลข +855 860 8999 แล้วก็กรมการกงสุลที่กรุงเทพ +662 572 8442 ทุกเบอร์นี้ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ค่ะดีเลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยการดำเนินการของไทยก็คือเดินเกมการทูตในระดับสูงเลยเพื่ออธิบายมุมมองของเรา แล้วก็ยืนยันสิทธิ์ป้องกันตัว ควบคู่ไปกับการเตรียมแผนรับมือฉุกเฉินเพื่อดูแลพี่น้องคนไทยในกัมพูชาด้วย
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์นี้มันสะท้อนความซับซ้อนของการจัดการความขัดแย้งระหว่างประเทศจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะพอมีเรื่องการกล่าวหาว่าละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วยิ่งมีเรื่องโจมตีพลเรือนเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
ครับ
การสร้างความน่าเชื่อถือให้ข้อมูลฝั่งตัวเองในเวทีโลกเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็ต้องพยายามหาทางคลี่คลายหลังสันติ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องปกป้องอธิปไตย ปกป้องพลเมืองตัวเองด้วย มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากจริง ๆ ค่ะ คงต้องจับตาดูกันต่อไปแบบใกล้ชิดเลยนะคะ ว่าแต่ละฝ่ายจะหาทางออกจากสถานการณ์นี้ยังไง โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการโจมตีเป้าหมายพลเรือนเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นจุดที่นานาชาติให้ความสนใจมากเป็นพิเศษเลยค่ะ